พระองค์เป็นมิ่งขวัญชาติศาสตร์แห่งชน ทรงดับทุกข์คลายกมลจนเสื่อมสูญ ผดุงไทยก่อเกียรติไว้เจิดจำรูน ราชไพบูลย์พิพัฒน์สวัสดี ทรงสืบสันตติวงศ์พงประจักษ์ ทวยราชภักดิ์เทิดองค์พระทรงศรี สมสง่าชาติพงศ์วงจักรี พระศกซ้องสดุดีพระปรีชา ทรงปฏิบัติราชกิจ ทุกทิศทั่ว ความหม่นมัวขจัดให้ไกลแหล่งล่า ความทุกข์ยากใหญ่หลวงปวงประชา พระกรุณา หลั่งล้น ท่วมท้นไทย เหล่าพุทธสมาคมก้มเกสี สดุดีกษัตรา เบิกฟ้าใส เอกษัตริย์ ปกรัฐเรืองวิไล ถวายพระพรมงคลชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ศศมน อินทุภูติ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยกรรมการเจ้าหน้าที่ และเครือพุทธสมาคมทั่วราชอาณาจักร